สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับหกโมงกว่านะครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ สินค้าในเครือ by เสาวลักษณ์นะครับ มีทั้งหมดนะครับสองตัวนะครับ มีวิซี Soap by เสาวลักษณ์นะครับ แล้วก็ออร่าไนท์ครีม by เสาวลักษณ์นะครับ สองตัวนี้นะครับ เริ่มที่วิซีเลยนะครับ สบู่วิซี สบู่วิซี Soap นะครับ สบู่วิซีนะครับ อ่า เป็นสบู่ สำหรับผิวกายนะครับ อ่า ใช้เช้าเย็นนะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า จะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวนะครับ อย่าง อ่า ล้ำลึกนะครับ ผลัดเซลล์ผิวอย่างได้ดีนะครับ แล้วก็พวก อ่า ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ที่ใช้ พวก อ่า ขี้ไคลเนี่ยจะหลุดเลยนะครับ เวลาเราใช้ เนี่ยครับ ครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับสบู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะมีการ อ่า วิจัยนะครับ แล้วก็เลือกส่วนผสมที่ อ่า ช่วยในการ ช่วยในผิว ช่วยในการบำรุงผิวให้ขาวนะครับ จะอัดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมสี่หลัก สี่ตัวนะครับ หลักๆนะครับ จะมี อ่า อ่า อะไรนะ อ่า อัลฟาบูติน อ่า กลูตาไทโอน อ่า โสม สารสกัดโสมนะครับ แล้วก็ อ่า วิซีนะครับ สารสกัดจากวิซีนะครับ จะไม่มีส่วนผสมอันตรายนะครับ พวกสารฟอกขาว สาร อ่า เอส แอล เอส นะครับ พวกสาร อ่า ทำ อ่า พวกสารเพิ่มฟองเงี้ยครับ ผมจะไม่มีนะครับในนี้นะครับ เราจะเน้นที่ความปลอดภัยและคุณภาพนะครับ อ่า หลังการใช้นะครับ ให้ได้ผลที่ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ คน อ่า ผู้ชายที่ออกกำลังกายนะครับ ตากแดดเนี่ยครับ ผิวคล้ำ ผิวดำเสียนะครับ ผู้หญิงที่ ตากแดดเป็นประจำนะครับ นักศึกษาอะไรเงี้ย สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้นะครับ ก็ละเจ็ดสิบบาทนะครับ อ่า ขนาด แปดสิบห้ากรัมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ โอ้ ข้างในนะครับ จะเป็นก้อนสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ มีคำว่าเสาลักษณ์นะครับ ใส่ซอง ใส่ซอง อ่า เรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ จะเป็น อ่า ออร่าไนท์ครีมนะครับ จะเป็นครีมบำรุงกลางคืนนะครับ นี่ครับ อ่า ตัวกระปุกจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ตัวเก่าเนี่ยเป็นสีชมพูนะครับ อ่า แต่ว่าเราได้เปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากที่ทำกล่องนะครับ อ่า บางคนอาจจะคิดว่าคนละตัวนะครับ แต่เป็นตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ อ่า ออร่าไนท์ครีมนะครับ จะเป็นครีมบำรุงผิวหน้านะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดเข้มข้นนะครับ อ่า จะเป็นพวก อ่า โกจิกเบอร์รี่นะครับ พวกอัลฟาโบตินนะครับ พวกวิตามินซี วิตามินอีนะครับ พวก ดี เอช เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะไม่มีส่วนผสมของพวกสเตียรอยด์ พวก อ่า กุด อ่า อะไรนะ สารประหลอดหรือเป็นพวกไฮโดรควิโนนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะไม่ได้ใส่เลยนะครับ จะเน้นความปลอดภัยนะครับ แบรนด์นี้จะเน้นความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะครับ ออร่าไนท์ครีมเนี่ยจะช่วยในเรื่องผิวหน้านะครับ ให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะครับ แล้วก็ เน้นรักษาสิวนะครับ หน้าเสียจาก เป็น ใช้ครีมหน้าขาวเป็นสิวติดสิวสเตียรอยด์นะครับ หรือเป็นสิวอักเสบต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีนะครับ ก็ รอยพวกรอยดำหรืออะไรเงี้ยครับ จะช่วย ให้จางนะครับ ค่อยๆจางเลือนหายนะครับ ฝ้ากระจุดด่างดำช่วยได้นะครับ ฝ้ากระช่วยได้ แต่ว่าจะช่วยจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝ้ากระเนี่ยมัน ไม่หายขาดแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะช่วยให้เลือนหายจางได้นะครับ ครับผม ก็ นี่นะครับทั้งหมดนะครับ จะมีวิซีโซฟ by เสาวลักษณ์นะครับ แล้วก็ออร่าไนท์ครีมนะครับ ตัวนี้ อ่าออร่าไนท์ครีมนะครับอ่าวิธีใช้นะครับ ก็คือทาก่อนนอนนะครับ บางๆนะครับ ไม่ต้องทาหนาทาเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าส่วนไหนที่มีรอยดำจุดด่างดำนะครับ ที่เกิดจากการกดสิวบีบสิวนะครับ เราสามารถแต้มไว้ได้นะครับ แต่ไม่ต้องแต้มหนาครับ เพราะว่า ด้วยสารสกัดเข้มข้นนะครับ มันจะทำให้เกิดรอยแดงนะครับ แต่ว่าก็คือถ้ามีรอยแดงเนี่ยไม่ต้องตกใจครับ ปล่อยประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ รอยแดงนั้นจะหายไปเองนะครับ โอเคครับ สามารถดูรีวิวได้ที่ IG by อ่า by underscore สวรักษ์ underscore official นะครับ IG นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ คุณบุ๋มนะครับ K H U N B U M Z นะครับ สามารถดูรีวิวเพิ่มได้นะครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสมัครตัวแทนจำหน่าย หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้กับตัวแทนจำหน่ายทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ